สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ใส่น้ำใบย่านางนะคะ ก็จะมีผักแขยง กระเทียม หอม ตะไคร้ พริกชี้ฟ้า ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำใบย่านางจ้า ไปเก็บใบย่านางกันเลย ใบย่านางปลูกเองนะคะ ปลูกในกระถาง เก็บกินได้ทั้งปีเลยนะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ เวลาจะทำแกงทีก็ไปเด็ดมาขยี้น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำมาผสมกับน้ำเปล่า ขยี้ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะได้น้ำสีเขียวสวยๆ ขยี้เสร็จก็จะได้น้ำใบย่านางสีเขียวสดแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวสวยมากค่ะ ไปจ้า ตำพริกแกงกันค่ะ กระเทียม ตะไคร้ หอมแดง ตำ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 ไปเลย เครื่องแกงง่ายๆ ครัวบ้านๆ ทำกินเอง ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปโขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วก็จะใส่ข้าวเหนียวแช่น้ำหรือว่าข้าวเบื่อนะคะ เวลาไปทำแกงน้ำจะได้เข้มข้นจ้า โขลกโขลกโขลกไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมหน่อไม้ที่ต้มน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งรอบ สีก็จะเหลืองสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำใบย่านางใส่ลงไปค่ะ เพราะวันนี้จะแกงหน่อไม้ใส่น้ำใบย่านาง อร่อยอร่อยไว้ทานจ้า ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เลยนะจ๊ะ ผสมลงไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้า ผงนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ครัวบ้านๆกับเชฟบ้านๆ ทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วก็รอให้เดือด สุกแล้วเราก็จะใส่ผักแขยงหอมๆลงไปเลยจ้า ขาดผักแขยงไม่ได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ทำแกงทีสงสารเพื่อนบ้านเลยค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ สุกแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมทานกันเลยนะคะ มาจ้า มาทานแกงหน่อไม้ใส่น้ำใบย่านางแซ่บๆ เลยนะจ๊ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ